ซุปเห็ดซุปเห็ด ซุปเห็ดอันนั้นเด้พี่น้อง แซ่บ ซุปเห็ดเอ เห็ดมันปูได้นี่นี่ แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย ไปกินข้าวนำกันมา แซ่บบ่ ไป พามาเมืองข้าวกล้องพี่น้อง นี่แหละ ข้าวกล้องที่ยายปิกสั่ง สั่งเอา จะมาให้ยายกินพี่น้อง อืม วันนี้กินข้าวกล้องกันนะกับคุณยายนะ เดี๋ยวจะนี่ดูอืม อืม อืมปั้นได้พี่น้องนะเนี่ยปั้นกินเป็นข้าวเหนียวอืมอืม อร่อยอ่ะอืมโอเคเลย เนี่ยข้าวที่ให้ยายเขียนกิน เนี่ย ยายปิดตังมา ให้แม่กินแบบนี้จ้ะต่อไป ว่าเพิ่นกินข้าวเหนียวเพิ่นยำยากไหม ข้าวกล้องนี้มันย่อยง่ายเนาะ มีประโยชน์ทุกคน ไป พี่น้องมามาพี่น้องมา เนี่ยสำหรับยายปิกสำหรับกับข้าวมึง ข้าวแลงเลยพี่น้องข้าวแลง <laughs> มาแต่ปลาเห็ดเนี่ยเนี่ยนี่เอาไปกินปลาเห็ดพอได้กินพี่น้องฝนหำฝนตกก็เลยบ่พากันกินข้าว <laughs> มากินบาน เนี่ยขอน้ำเหนือเด้อพี่น้องน้ำเหนือนี่ เอ ซุป ซุปเห็ดเอมันปูเห็นไหมที่ยายปิกไปเก็บมาเห็ดมันปูดอกสีเหลืองดอกสีชมพูนี่พี่น้องโคตรแซ่บบอกเลย บอกเลยจ้าว่าโคตรแซ่บอันนี้ก็ เอ็นหน่อไม้ยายปิกหน่อไม้บงหวานเฮา โอ้ยหิวข้าวแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกันพุ่นผลไม้รากไม้ในสวนจ้า อะ คุณยายคุณยายบ่ทันหิวข้าวพี่น้องมา กินข้าวกับยายปิกบาด พี่น้อง เสียบน้ำกันบาดเออกินข้าวสวยกินข้าวหุง ว่า บ่กินข้าวหุงกับบ่ได้เด้อจ้ะ ว่ายายปิกมักกินข้าวหุง อืม เพราะว่าข้าวข้าวเหนียวย่อยยากยากน้องนะ อืมมันสิสีเหมือนมึงพี่น้อง เห็ดมันปูอะ อืมเห็นไหมเห็นไหม อืม อืม แซ่บมาก ก็จริงอยากกินมื้อนะ อืมแซ่บ อืม อืม สุดยอด ได้ก็อยู่บ่ แล้วก็หิวข้าวมั้ยบ่ ยาย ไม่หิวข้าว ปลาทูแบบนี้ บ้านยายปริกเอิ้น ไว้หน่อยเก็บตุ่ม <laughs> บ้านพี่น้องว่าทอดนี่ก็ บ้านพี่น้องเอิ้นคือกันบ่เขาชุบแป้งทอดไหม ชุบแป้งทอด แล้วก่อนไปเลี้ยงควายนั่นบ่เอ้ยพี่น้องเอ้ย มักคัก มักกินปลาทูแบบ แล้วไปเลี้ยงควายคือตัวหนึ่งเนาะแตะกอนตัวละบาท <laughs> ไปเลี้ยงควายสู่ตัวละบาท น้ำไม่รักกินก็มากินร่วมกันแล้วแล้วคน แซ่บแซ่บ แต่ผู้ใดมีปลาทูจะก่อน ให้ให้ กินข้าวน้ำเด้อ <laughs> ก่อนปลาทู เขาต้องไปซื้อเด้อแต่ปลาพวกพวกปลาอย่างอื่นเขาไปซื้อเขาก็เลยเขาเลยไม่อยาก ปลาเขากิน ดูดู เขาอยากกินบ่อยๆเขาก็ไม่อยาก แล้วปลาทูไปได้กินนานๆทีเนาะ สมัยแต่ก่อน ที่จำ พวกผู้เฒ่าสมัยก่อนพวกค่อยให้ซื้อแนวกินได้พี่น้องน่าหา หากินเอง หาปูหาปลาหาหยังนะ เพิ่นบ่ค่อยให้ซื้อสมัยก่อน อันไหนมีพอหากินได้ก็หากินเลยนะ มะเขือเจ้าของไม่ได้กินอยู่พี่น้อง กรอบหวาน ปลูกกินทิ้งไว้ก็จะกิน มาตั้งแต่หนาฝนมาจะไปบ่ได้เหรอ ไม่ได้หดยังเลยไม่ได้ใส่ปุ๋ยยัง อืม ปล่อย อันปลูกแบบปล่อยมา อืม มันกล้วยพ่อบ้านมา อืมอืม นี่แต่แนวแซ่บๆหิวเขาเนาะ เนื้อปลาทู ก็น่าจะสมจ้ะ แซ่บอีหลีแล้ว กินเนื้อปลาอย่างกล้วยเลยบ่ นี่ก็แซ่บ ปิ้งปลาหมึกนี่สมัยกี้ยังมักอ่ะ อืม ยาย กินข้าวนำกันเพื่อนๆมาหรือเปิ่นหิวหลาย อืมอืม มื้อนี้ไปเก็บเห็ด บ่ได้กินข้าวน้อง บ่ได้กินข้าวเที่ยงกินแต่ขนม ไว้ให้เขา ช่วงนี้พ่อบ้านเพิ่นมากินข้าวนำ บ่ได้ถามเพิ่นทำเหมือน เหนียวมาให้มา เลยหิวข้าวกินตรงหัวค่ำนะ มันจะเว้นได้จักหน่อย ยายเขียนก็เลย บ่ทันหิว แม่ข่อยก็เลยบ่ทันหิว อืม ไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้ง กรอบกรอบพี่น้อง ผมเลยมากิน ทำไมแบบกรอบๆโอเคเลย อืม อันนี้มันเป็นหน่อไม้เลย จะย้ายไป ไปเก็บเห็ดที่บ้านอยู่ บ้านคำน้ำจาง เลยหักหน่อไม้มาเป็นบ้านเป็นหน่อไม้ เป็นหน่อไม้แซ่บ เลยลองเอามากินมึง แล้วปีก็เลยลองเอามาเขาจะเป็นหน่อไม้ปลาไหมเขาจะเป็นเขาเอิ้นหน่อไม้ ไม่ไม่เนาะไม่โจดนะเขาจะเป็นแบบ นี่อยู่กลาง ก็เป็นโบโบอยู่กลาง หวานเขาจะว่า ต้มแป๊บเดียวกันก็จะจืดอะไรนี่เหรอ อืม หวาน อืมอืมหลายนาทีหรอพี่น้องอืม ข้าวน้ำกันแซ่บๆแล้วจ้า อืม อืม หลายนาทีหรอพี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะทุกคน เนาะ ขอบคุณยายปิก กินง่ายอยู่ง่ายจ้ะ มันคนมันคนมักหาเห็ดเขาก็ต้องมาพลิกแพลง แล้วเห็ด ว่าเขาสิเฮ็ดหยังกินนะพี่น้อง ว่าเขาสิเฮ็ดหยังแบบว่า แล้วก็แกงแล้วก็ซุป แล้วก็ยำแล้วก็ ให้เขาบ่เบื่อเราก็กิน ให้เขาอยากกินเห็ดตลอดนี่นะ เห็ดมันก็ดีแล้วพี่น้องก็จะเอาเห็ดเปลือกเป็นพอ เนาะ สุขสุขีดีไม่แห้งเลยพี่น้องจ้าสุขีสุขังตังเต็มเป๋าสุขสุขคนเด้อจ้า แซ่บแซ่บบ่พี่น้องวะ แซ่บเลยอีหลีเลยการันตีพี่น้อง ลองเฮ็ดกินเบิ่งเด้อจ้า พอมีคนเก็บไปเก็บบ้านคำน้ำสางหลายหลายเป็นดงดอกไม้ไปเลยเดี๋ยวเห็นมันปูพี่น้อง เอาไม่เฮ็ดแบบนี้ แซ่บสุดยอดพี่น้อง อันนี้นะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะสวัสดีค่ะ